โชตอคำเตือน วิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะเพื่อน
สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมช่อง RNG สปินเลยฮิเลยฮิลาลาลานะครับผมเขาเก่งไปเลย มานะเพื่อนๆมาเริ่มกันเลยเอาทุนมาในประมาณนี้แหละเอาประมาณสูงๆเลยหนักๆเลยเกมนี้มันต้องหนักๆแล้วค่ายนี้มันต้องหนักๆแล้วตอนนี้ มาตามในช่วงเวลาดีๆเวลาเด็ดๆเวลาบรรทัดทามตามเคยใครสนใจลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกเข้าฟรีนะจ๊ะใครอยากเล่นเกมอะไรฝากกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะจ๊ะลุยไปเลยจ้า200ไปเลย200ไปเลย ไป200ช่วงนี้มาดีเหรอก็เอาแม่งทุกเกมแล้ว ไม่น่าจะดีทุกเกม ไม่น่าจะดีทุกเกม โอ้โห จัดไปเด จัดไปเด2,000ขอคูณดีๆเน้นๆเข้าฟรีเน้นๆก็ไปแล้วเพื่อนๆเกมนี้อย่าอยู่นานนะแค่เข้าฟรีแล้วก็ จ่ายโอเคแล้วก็รีบหนีซะอย่าอยู่นานเกมพวกนี้มันไม่มี free spin ให้เรา ช็อต feel มันอะถ้าไม่ได้ช็อต feel มันจะดูดเรื่อยๆแหละ ไป โอ้โห โอ้โห คุณเลิกได้ไหมฮะ เฮ้ย เล่นไม่ถึงนาที เอาละ เอาละเล่นไม่ถึงนาทีเอาละ20,000เอาละไป200มาละ โอ้เมื่อกี้คูณ8คูณโหดมาก วายไม่เต็มตัว รอซื้อได้ดี รอซื้อได้รุนแรงมากเพื่อนๆอยากได้อีกอยากได้อีกอยากได้อีก มาอีก ได้ไหม ขออีกได้ไหม โอ้โห โอ้ย เร็ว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  ไม่มาเลยอะ โอ้ย เขาฟรีไปดิ จบจบ เนี่ยลอง auto ดูดิ auto สัก30 30 30ก่อนแล้วกัน อย่าห้าวมากไป200เพื่อนๆมันมามันก็ไปนะเห็นไหม แป๊บเดียว 17,000แล้วนี่ จาก 20,000นี่ แล้วเต็มตัวไม่เต็มตัวแล้วนะตั้งแต่ปรับมาเป็น200เนี่ย หน้าคนก็หายไปเหลือแต่ตัวเหลือแต่ตูด เนี่ย เข้าฟรีไปเลยไป เร็ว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  เร็ว เร็ว ไหน ไหนฟรีอะ วายอะไรอะมีแต่ขามีแต่แข้ง วายตายแล้วครับ มันไปไหนกันหมด ไหนเล่า มีใครอยู่ไหม โอ้ my god วาย มีคูณเสือกไม่มีจ่ายอีก นี่ก็ดุไปเมื่อกี้ แล้วเบ็ดกระแปกอีกต่างหากอ่ะ450มาสิเอา มาสิ เขาฟรีไปเลย โอ้โห เอามาดิเอา โอ้โห300ขนาดคูณยังขาดทุนนะมึงว่าไงอ่ะโอ้ my god เฮ้ยมีคูณแล้วไม่จ่ายวะ ประหลาดปะเนี่ย โอ้ไม่ดีเลยอะ ไม่มาเลยวะ โอ้9,000ละ โอ้โห ไม่ถึง8โอ้โห โอ้โห โอ้กูไม่ไหวแล้ว กูไม่ไหวแล้ว อะไรนะ อะไรนะ ไม่จ่ายเลย ฮะ ฮะ แล้วทำไมบทอยู่ดีๆไม่จ่ายเลยอ่ะ อะไรเนี่ย ฮะ โอ้ย2,000มา อะไรวะ เห็นไหมเพื่อนๆเขาให้มา20,000ไม่เลิก อยากเป็นหนี้ นะ โอ้ยเอาแล้ว วิกฤตแล้วจ้า200เข้าฟรีเถอะ กูกลับหน่อย200 200โอ้ย เรียกเท่าไหร่ก็ไม่หัน เรียกเท่าไหร่ก็ไม่มามอง200 100โอ้สวยละเพื่อนๆ เกมแม่งพึ่งพาอะไรไม่ได้เลยตอนเนี้ย แล้วมาหนักด้วย ประเด็นคือเอามาหนักด้วย โอ้โห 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 โอ้โหกำไรดีๆไม่เลิกเหรอ กำไรดีๆไม่เลิกเหรอ แม่งดูดหมดตัวเลย ดูดหมดตัวเลย นี่ โห อันนี้เกินไปนิดนะเพื่อนๆดูดเกินไปนิดนึง มา200นี่แหละเอา แก้ตัวดี เพื่อนๆทำไมไม่เข้าฟรีวะ เข้าฟรีเถอะ เออคูณก็ได้ ไอ้คูณเหมือนคูณ8อันเมื่อกี้สวยแต่ว่าจ่ายด้วย อยากได้อีกอ่ะ อือหืออือหือ โอ้โห โอ้โห อือหือ โอ้โห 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 เจริญ เจริญ 5,000มาหมดภายในไม่กี่นาทีอะ เจริญไหมล่ะ เกมเฮียอะไรเนี่ย ไม่มาอีก 5,000 กูเปลี่ยนเกม ดูดิ เอาไป200ดูดิไป200นี่แหละ จะมาไหม เออ ก็จ่ายไปสิวะข้างนอกข้างในเนี่ย อ๋อ จะไม่มาก็จ่ายนอกให้หน่อยโอ้คูณหนึ่ง ไม่เป็นไรคูณหนึ่งมันไม่มีประโยชน์อยู่แล้วได้เต็มช่องไงก็ไม่มีประโยชน์ เพื่อนดูเอานะ เละอะ วันนี้คือเละ จ่ายอีกคูณสามมาจ่ายดีนะ แต่ไม่เข้าฟรีเลยอ่ะ มันเกมเนี้ยมันไม่เข้าฟรีไม่ได้ละหนึ่งแล้วก็ข้างนอกไม่จ่ายไม่ได้นะเพื่อนมันต้องพอมีลูกใหญ่ให้เราบ้างอ่ะ อันนี้จะมาดูดเราอย่างเดียวนี่มันก็ไม่แฟร์นะเพื่อน เปิดหัวมันแรงมากแต่ว่า หลังๆเฮ่มาก เฮ่มาก โอ้ comeback ปะล่ะ เข้าฟรีหน่อยดิ เออ สักหน่อยไหม เอ้ย เติมมันหนักด้วย โอ้โห เมื่อกี้เหมือนจะเข้าฟรีเนาะ เอาสัก10 รอบอะ10 รอบ ว่าไง ว่าไง10 รอบเนี่ยเอ้ย อายี อะไรเงี้ย โอ้โห ไม่ได้เฮียอะไรเลย ไม่ได้อะไรเลย อะไรอะ หืม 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 โอ้โห โอ้โห โอ้โหเชี่ยโคตรแย่ <laughs> โคตรแย่ PG มันโคตรแย่ มูฟ ไม่รอดอะ อยู่ต่อมีแต่เจ็บ มีจะปวด มา นี่แหละ นี่แหละเกมที่จะกูโอ้โห500ลืม เกมนี้มึงชอบข้ามไป500มา200เกมนี้ว่าไง บิน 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 บินดิพี่ บิน ทำอะไรเนี่ย อุ้ย ตัวไม่กระตุกเลยเหรอ ตัวไม่คิดจะกระตุกเลยเหรอ ฮะ อุ้ย ตำลึงซะหน่อยไหม เพื่อนๆตัวไม่กระตุกเลย เอาละกู เล่นหนักไปหรือเปล่าบินเข้าไหม เพิ่งกระตุก แล้วกระตุกก็ไม่บินด้วย โอ้โห แค่วันนี้เล่นหนักมากแล้วแต่ว่าหมดไวมาก โอ้ย เล่นยังไงกูจะได้กำไรเนี่ย เอาดิเอาดิ ไม่มึงก็กูอะ ไม่มึงก็กูอะนะ มา โอ้โห500แย้ว โอ้ย เกลียดวะทำไมข้ามไปเบ็ดอย่างนั้นวะ ก็มือไวซะด้วย โอ้โห เกลียดวะ นะ มันหมดไวมากอ่ะ โอ้โห ไม่ไป อะไร อะไรเนี่ย โอ้ กี่หมื่นแล้ววะเนี่ย ท้าย5,000สุดท้าย เนี่ย อันนี้เกินไปมากๆ นี่200เนี่ยอี200เนี่ยคาใจกูมากกูบอกเลย มา300แม่งเลย จะบินไหมเนี่ย ไม่บินนะ ตำลึง พอเลย ไม่รู้ว่าได้ตำลึงจะได้กำไรหรือเปล่าเนี่ย ว่าเอาแน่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  ยาหนึ่งแถวพอ โหอันนี้ผมไม่เคยได้คูณ10เลยอะจริง แปลกๆละ ไม่เอาสักทีเนี่ยเอาอันนี้คูณ10บ่อยขออันนี้ก็ได้อะ ไอ้เหี้ยหนึ่งแถว โอ้ เหยียบขี้แบบว่าเนี่ยดวงเหี้ยจังวะ อุ้ย ดวงแม่งโคตรแย่ วันนี้ดวงทำไมแย่ขนาดนี้ ข้าทำอะไรผิดไป มันไม่ไหวแล้ว เข้าฟรีเป็น300จ่าย300โอ้ยริ้วจริง โอ้โห จ่ายส้มคูณ10ยังดีใจกว่านี้เลยอะ เพราะเบ็ดมันสูงอะเพื่อนๆแล้วก็ไม่เข้าแล้วเหรอ โอ้โห โอ้โหเมื่อกี้คือจ่ายดีกว่าในฟรีอีกนะนะ อือหือ อืม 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 ไงดี900ไม่ได้เลย อีก2เกมนี้ไม่ได้เลยเพื่อนๆ อือหือ ออกบอยบินหน่อยเฮ้ย เหรอ จะเป็นล้านแล้วนี่ โอ้ เพื่อนร้องไห้ได้ปะ <laughs> กูจะเอาเงินแสนที่กูได้มาจากเกมนั้นนะมาหมดกับเกมเนี้ย บอกเลย โอ้ยยอมไม่ได้อีกแล้ว ยอมเท่ากับแพ้ยอมไม่ตาย ลุยอะจ้า ลุยไปเลย แก้ตัวได้ไหม300อะมึงสักเข้าฟรีนะ เบ็ดอื่นเขาไม่เคยเข้าให้กูเลย มึงแก้ตัวแล้วมึงจ่ายคูณ10ได้ปะ มึง10ก็เลิกได้แล้วมั้งเมื่อกี้เอาจริง แล้วนี้ไม่จ่ายแล้ววะเพื่อนไม่เข้าฟรีแล้วไม่มีวี่แววที่จะโดดนั่งยืนนิ่งยืนเกาไข่นิ่ง จะเมียลุย โห ไม่วัดเบ็ดสูงมันก็ไม่ได้อะเพื่อนแล้ววัดเบ็ดสูงมันก็หมดไวมากอะ5,000อะคือแบบ เยอะมากแล้วว่า อ่ะผมเพื่อน5,000ท้าย ผมไม่รู้ผมเสียหลายแสนแล้วเนี่ย ไม่ถึงแสนหรอกแต่ว่า เกือบจะแสนละ มา เบ็ดร้อยก็ได้ เตรียมตัวหน่อย เบ็ดร้อยก็ต้องโดดสัก2รอบอะ ถึงจะได้กำไรอะโดดเราต้อง ตัวแพงๆเราต้องคูณ10จะ เอารีโหลดไปอีก ไม่เข้าเฮ้ยเข้าแล้ว อะไรก็ได้อย่าแถวเดียวอะ อะไรก็ได้อย่าแถวเดียว โอ้ย โหรอเลย แถวเดียวแน่เลยอะ คุ้นๆปะ โอเคเพื่อนๆ10,000มา สวย เนี่ย300อย่างเงี้ยกูก็ได้คืนแล้วอีสัส300จ่ายอย่างเงี้ยกูก็ได้คืนแล้ว ไม่จ่ายอะดิ มัวทำอะไรก็ไม่รู้ ขึ้นไหมเนี่ยขึ้นอีกขึ้นอีก ขึ้นอีก500ไปดิ บิน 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 เอาดิเอาดิ25,000โอ้โห เออมาแล้วเพื่อนๆมาแล้ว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  มาแล้ว โอ้500อ่ะ ขออีกดอกนึง บินอีกดอกนึงจบ โอ้โหไม่มาวะ เงียบวะ โอ้โหเงียบวะ บินไหม ลอยขึ้นไปดิ ลอยขึ้นไป ลอยขึ้นไปเร็ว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  บินหน่อย โอ้ยไม่บินไม่เฮียอะไรเลย พี่วัวกูว่า ปิดเทอร์โบหน่อย ส้มอีกสักรอบได้ปะ ไม่ได้เพื่อนเติมเยอะมากเลิกแค่นี้ไม่ได้ บินหน่อยบินหน่อย เอาดี ปิดเทอร์โบทำไมทำให้เราใจเย็นลงมานิดนึง เมื่อกี้หัวร้อนแบบ เอาไหมเอาไหม ไม่ ทำไมไม่เป็นอุ้ยตำลึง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 อีก6,000มา50,000ไป50,000เลิกไป50,000ยังไม่รู้จะขาดทุนหรือเปล่าเนี่ย แต่ก็มัน ไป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 วาย สองเท่ากับเท่าทุนนะเพื่อน โอ้โหอันนี้ขาดทุน โอ้โห บินหน่อยเจ๊บินหน่อยเจ๊ บินแล้วก็คูณ10ซะหน่อยหรือว่าคูณ10นอกก็ได้ ส้มเงี้ยที่ทำที่แล้วที่ทำน่ะอย่างนั้นก็ได้ก็โอเคแล้ว โอ้โห1,000สวย สวย ต้องงี้ดิ โอ้โห วายสวยนะแต่ว่า อ้าวดี โอ้โหไม่ได้ โอ้โหตำลึง โอ้ยเก่ง บินนะบินนะอีกสักทีนึง เร็ว เร็วเร็วออกบินเร็ว เอาไหม เอาเหอะไอ้เหี้ยเข้าเลย ขอคูณ10อะไรก็ได้คูณ10อะไรก็ได้คูณ10ซองโอ้โหอันนี้แรงเกิน อันนี้แรงเกิน อันนี้แรงเกิน อันนี้ก็ได้ขอคูณ10อันนี้ก็ได้ไม่ว่ากัน โอ้โห กูกลัวจังวะ อันนี้น่าจะได้แล้วแต่ขอคูณ10ได้ปะ ชื่อ คูณ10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 ซองอยู่ไหน ไม่ได้อ่ะ ทำไมให้แค่นั้นอ่ะ ไม่ได้เลิกไม่ได้ โอ้ยเลิกไม่ได้ สวยละ ไม่ได้ไม่ได้แค่นั้นไม่ได้ไม่พอเติมเยอะ ไม่พอ เอาละเครียดเลยกู เครียดเลย เอาละ แล้วไม่จ่ายละตอนเนี้ย โอ้ยบินไปรอบเดียวไม่จ่ายเลย บินไปรอบเดียวไม่จ่ายแล้ว เนี่ย นิสัย แล้วบินแล้วก็จ่ายไม่ดีด้วย เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว เอ้ย เอาละไม่จ่ายกูละ ตำลงตำลึงไม่ออกละ เออ โอ้โห สวยดี โอ้โห 3,000 ถ้าเบ็ด500จ่ายอย่างงี้นะ 100จ่ายดีกว่าเยอะเลย สวย บินดิ บินหน่อยน้องวัว ออกมา เออ ต้องเล่นท่าหน่อย เล่นท่าเยอะหน่อย เอาไง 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 โอ้โห มึงออกมาทำไมอะ <laughs> หงุดหงิด บินดิ โอ้โห โอ้ my god โอ้ มา10,000ก็ยังดี เอามา 25เอา ขอคืนได้ปะ 30,000ก็ได้ เอา ยังไม่อยากเล่นแล้ว กลัว ดูดเกิน โอ้ย เข้าไปใช่จะจ่ายนะ เข้าไปเถอะ เข้าไปก่อนได้ไหม จำหนึ่ง 2แถวได้เปล่า โอเค 2,500 สวย บินอีกทีดี บินอีกทีได้ปะ โอ้ดูดแรงจัง โอ้โห เอาละ เริ่มไม่ออกแล้วเพื่อน เริ่มไม่บินละ เริ่มไม่ออก เฮ้ย โอ้ย มึงจะบินทำไมมึงไม่บิน เนี่ยเริ่ม10,000แล้ว มา1,000บินหน่อย โอ้โห ไม่มาเลยว่า ไม่มาเลย แข็งไป แข็งไป โอ้ย จบแล้วชีวิตกู จบละ เละเป็นขี้เลยวันเนี้ย มันไม่เหลืออะไรละเพื่อนๆตัวขาดสะบั้นหันแหลก เอาให้มันหมดให้มันสิ้น นะ ไป ไป ดูดไปเลยอีเหี้ย <laughs> ไม่ เฮ้ยตะเลยด้วย
Я пришел дать эту песню.